นี่เทียบนี่ไม่ได้ป่ะให้รถมันอยู่บนลงโนนนี่ไง
อย่างเงี้ยได้
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่ ไปครับขับลองขับโฟล์คลิฟต์ดู ขึ้นคลองครับ
ไปเลยไปเลย เอาละ
นี่ครับขับลองขับโฟล์คลิฟต์ขึ้นคลองไปบริจาคครับที่วัด
วางเลยวางเลย
นี่เป็นไง รถแม่งถอยไม่ได้พี่น้อง รถไม่มีแรงถอยเนี่ยถอยเทียบเนี่ยอยู่บนโนนเนี่ยให้รถมันขึ้นแล้วมันพอดีอะ
ลอง
เนี่ยมันต้องถอยเสียบนี่แหละ รถไม่มีแรงถอยครับ เห็นไหม เหมือนมันติดเบรกอยู่อะ เห็นไหมไม่มีกำลังถอยครับ เหมือนเบรกมันติดอะ เดินหน้าเดินได้ เวลาถอยหลังมันถอยไม่ค่อยไม่อยากจะถอย เห็นไหม เหมือนเบรกมันติดอ่ะ นี่ผมก็ขึ้นขับขึ้นครับเมื่อกี้
เรียกช่าง เรียกช่างด่วน พวกนี้ถอยไม่ได้
นี่ให้พี่ชายขับครับ ตอนนี้ก็ <coughs> มาอยู่พุทธบูชา 40 ครับ เราออกไปพร้อมกันครับ พอดีอาของแฟนก็จะไปนครสวรรค์ ออกไปพร้อมกันครับ เมื่อกี้ก็ลองขับรถโฟล์คลิฟต์ดูครับพี่น้อง อย่างมันนะที่ก่อนนี้ผมเคยอยู่บริษัทนี้แหละ เคยขับรถโฟล์คลิฟต์นี่แหละครับ ส่งของส่งอะไรขับขึ้นเอง เกือบมาไม่ทัน เกือบแห้งแล้วเมื่อกี้เนี่ย น้ำเกือบแห้งอ่ะ น้ำในกระทะ
ลืมเมื่อกี้พี่ก็ลืมขึ้นไปข้างบนเปลี่ยนหลบไป
ขับไม่มาเลยรถโฟล์คลิฟต์ถอยไม่ได้ เลิกขับแล้ว
หมดแรง
คลัตช์หมดเหมือนเบรกมันติด นี่ก็อยู่นี่รถพี่ชายผมครับ เจอทักทายได้นะครับสติ๊กเกอร์เอาไปแต่รถผมนี่แหละ คันรถเก่งครับ นี่ก็จะออกกลางคืนค่ำๆกลางคืนครับ นี่คันนี้ใส่ถุงลมนะครับ รถพินาศ นี่ครับใส่แหนบเส้นเดียวนะครับ แต่ ใช้ถุงลมนะครับ แล้วผมจะลองมาถ่ายให้ดูนะ นี่เราก็รอเวลาครับ5 โมงออกประมาณ5 โมงครับ ผมก็ขับจากระยองมานี่มาเรื่อยๆนะ รอไปเรื่อยๆครับแล้วก็ รอเดินทางจวดไปนู่นครับ เขาค้อครับผม เดี๋ยวรอจวดไปนู่นเลยทีเดียวครับตอนนี้ก็ มารอที่ผมไปขับรถโฟล์คลิฟต์เมื่อกี้เนาะเขาก็จะขึ้นของไปลงที่วัด นครสวรรค์ครับพอดีว่าเป็นทางผ่านก็ได้เพื่อนร่วมทางไปอีกครับผม เนาะ ก็ได้เพื่อนร่วมทางไปอีกครับ ก็ไม่ใช่ใครครับเป็นอาของแฟนผมนะแล้วก็พี่ชายผมก็ไปครับ พอดีเราก็ค่อยไปแยกกันนครสวรรค์นะผมก็จะเข้าพิษณุโลกวิ่งบางทองไปนู่นเลยไป เขาค้อนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปรับลุงหรือเปล่านะครับผม รอให้แม่โทรถามดูก่อนนะครับ แม่ถือว่า <coughs> ทริปนี้ถือว่า สุดจัดครับ วิ่งกันยาวๆเลยครับผมแต่เราก็ ไปแบบระมัดระวังครับก็ เหนื่อยตรงไหนก็จอดนอนตรงนั้นนะ เดินเที่ยวครับ ตอนนี้เขาก็เอารถหกล้อกำลังขึ้นของครับ นี่แหละบริษัทนี่แหละ ที่ผมเคยมาขับรถส่งของได้ก่อนนะครับ ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะ น่าจะประมาณ2 ปีครับที่ผมออกจากนี่ไป เราก็ไม่รู้ถ่ายอะไรให้ดูครับ ถ่ายเราเดินเล่นนี่แหละ นะ ดูเขาหน่อยที่ว่าเขาขึ้นของไปถึงไหนแล้ว เดินมาดูหน่อย แล้วขยันเดินอยู่แล้ว ใช่ไหม เขาจะหาว่าผมเป็นคนบ้าเนี่ย น่ายืนพูดอยู่คนเดียวครับโอ้โหสาวเซเว่นด้วยอ่ะ กำลังขึ้นสีกัน สู้ๆ
ละหกพังก็เป็นงี้ละ
ที่ถ่ายผมเองนะทุกคน เราดูเขาขึ้นของ นี่เขากำลัง เห็นไหมนี่ ไม่รู้ว่า เขาไปลงไหนนะ ขยันไปขยันไปขึ้นไปขึ้นไป ผลสุดท้ายครับไม่รอดครับถอยหลังไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะมันเดินหน้าได้แต่มันถอยหลังไม่ได้ไหม
ก็คือมึงหลอก ถ่ายรูปไว้ยัง กินเต็มคอ
แต่เดินหน้ามันเดินเร็วนะแต่เวลาถอยหลังอะเหมือนเบรกมันติดอะนี่เหม็นอึบเลย
บ้านอีก หน่อยหนึ่ง
เมื่อกี้ก็เจอ FC ครับขอบคุณครับที่ทักทายเมื่อกี้ได้สติกเกอร์มาอีก <laughs> อะไร
คือฤาษีเหรอวะ
ไหน
อันนี้ นี่
เนี่ย
คือฤาษีนั่งเห็นอยู่บ่
ใส่วะ
โอ้ยบอกภาคมึงเลย
นั่นนะ คืออันนั้นนั่งอยู่
ไหนวะ
นั่นจอมปลวกบ่ได้ไง
โอ
คือฤาษี
้
ว่าบอกภาคมึงนี่แหม่
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ